อ่ะ นี่ต้องท่านี้ เป็นไงฮะ เจ๋งเลยนะ เห็นไหมอ่ะ อยากให้เห็นนะแบบเท่ดี สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ มากับ รองเท้าของเขา นะ หลายคนถามว่าทำไมมนุษย์ตะขาบเก็บรองเท้าไว้ คือจริงๆ ผมก็ไม่เป็นคนชอบเก็บของนะ ไม่ค่อยชอบขายของหนึ่งละสองคือ บางทีมัน เวลามีคนถามอะ เวลามี ใครสงสัยรองเท้ารุ่นนั้นรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องยอมรับนะว่าผมจำไม่ได้หมดหรอกรองเท้าอะ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาหยิบมาดูมาลอง สงสัยมากก็ไปวิ่งใหม่นะฮะ ก็ประมาณนั้น ก็ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วเนาะเราก็เก็บไว้เถอะเพราะว่าขายมันก็แทบจะไม่มีราคาแล้วสำหรับรองเท้าช่วงนี้เพราะว่า ในช่วงหนึ่งรองเท้าราคาตกน้อยมากแต่ช่วงนี้รองเท้าราคาตกเยอะนะก็ เหลือนิดเดียวอะไม่รู้จะเอามาทำอะไร มาดูคัตเตอร์กันเลยดีกว่า ความแน่นความแพะ ลองคัตเตอร์แพงๆมันจะเป็นอย่างนี้ ผมเลยชอบ อุ้ย ขออภัยครับกล่อง โอ้โห น็อกไปละกล่องใหญ่ใหญ่ไหมใหญ่มาก นะมีใครทายถูกหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่รู้สึกเหมือนจะมีคนทราบแล้ว คนที่ทราบแล้วแสดงว่าสั่งมาแล้วกันใช่ไหม อ่ะเรามาดูซิ มันเป็น feel โบราณโบราณที่หาไม่ค่อยเจอนะกับ กระดาษกาวต้องเรียกว่ากระดาษกาวนะแบบนี้เรียกว่ากระดาษกาวไม่ได้เรียกว่าสกอตเทปสกอตเทปคือใสๆในความรู้สึกของเรา ถูกต้องแล้วครับ ผมก็ไม่รู้นี่ไง just do it จากแอป Nike มันจะเป็นอะไรไปได้กล่องสีส้ม เขายังไม่หด คือ ลักษณะการแค่ลักษณะการถือกล่องเนี่ย ก็รู้สึกนะว่ากล่องมันใหญ่มาก ดูนะ Nike Air Air Zoom Air Max Air Air Sole This Air อะไรเนี่ย Sole Brand Shoe Contain Air Sole Brand in Sole นะครับ เขาว่าอย่างนั้น just do it 90% Recycle นะสำหรับกล่อง รองเท้าไม่ได้บอก Nike Vomero Premium 11 10 UK นะครับ CM 29 Euro 45 ราคา 7800 ทำไมถึงต้องไปตามหาควานหาขนาดนั้น ก็เนื่องจากว่าถ้าพูดกันจริงผมชอบสีนี้เป็นพิเศษนะผมชอบสีขาวอยู่แล้วแล้วมันเป็นขาวส้มผมว่ามันดู เด่นดี นะ เช่น นี่เรามีโปรโตนะ อย่างนี้เขาเรียกโปรโตใช่ไหมขาวส้ม ขาวส้ม และ นี่ก็โปรโตนะแต่อันนี้คือส้มนิดเดียว นี่คือ Alphafly 2เป็นรองเท้ารุ่นที่ไนกี้ที่ทนฮะ Alphafly 2ทน ผมก็ทนรองเท้าคือต้องใช้ ระยะทางถึง100กิโลไปแล้วแต่ว่าใช้ได้แค่ทีละ 5-6 กิโลเพราะมันกัดอุ้งเท้าตลอด นะ อ่ะ มาดูกันเลย เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมว่า ไปชั่งน้ำหนักกันก่อนดีกว่าหลายคนคาใจมากผมถาม เพื่อนมาผมก็คาใจเช่นกันแถมในเว็บ Nike เขียนมาหราเลยนะครับว่าไซส์ 10 US หนัก 351 กรัม หนักไหม เอาจริงๆไหมรู้สึกไม่หนัก รับได้นะ น้อยกว่าที่ผมคิด375 กับ 381 ข้างนี้ 381 ข้างขวา 375 เมื่อกี้ผมถือข้างซ้ายที่ว่าหนักผมก็ไม่รู้สึกนะรองเท้ามันไม่ได้ถ่วงล่างอ่ะ มาอีกแล้วรองเท้าไม่ถ่วงล่าง ลองถือเยอะๆแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจเองว่า รองเท้าที่ถ่วงล่างอ่ะคือรองเท้าที่ โฟมมันหนาๆแน่นๆไม่จำเป็นต้องหนาแต่มันแน่นนะพอมันแน่นปุ๊บลอง กับเอาโซหนาๆด้วย เวลาถือปุ๊บมันจะแบบน้ำหนักตกมือเยอะมันไม่กระจายกระจายนะอันนี้ ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆแต่ผมขอติได้ไหมคำว่าพรีเมียมเนี่ย กล่องให้มันพรีเมียมหน่อยได้ไหมมันไม่มีอะไรบ่งบอกเลยว่าเป็นพรีเมียมแบบ สักนิดนึงมันคือกล่องรุ่นธรรมดามากๆเลยนะ เสียใจเล็กน้อยลุ้นเต็มที่เลยว่าจะได้กล่องอะไรนะ ดูกัน ฮึบ สวย ไม่ผิดหวังนะที่ซื้อสีนี้เพราะว่าผมดูสีอื่นแล้วผมเลยต้องรีบ ขวนขวายกับสีนี้เป็นพิเศษขาวไม่จั๊วขาวนวลนวลนะขาวกำลังพอดีออกครีมนิดๆนะบริเวณนี้ก็สีนั่นแหละสีของ Zoom X รู้สึกจะไม่ได้ทำสีมันเพราะว่าทำสีน้ำหนักก็จะเยอะขึ้นอีกนะทำสีมาแค่บริเวณสีส้ม นะครับ โลโก้ Swoosh พิมพ์ทับด้วยคำว่า Air เห็นไหม Air ทั้งนอก และใน นะมีคำว่า Air อยู่ประมาณนี้ ลิ้นก็รองเท้าแนวนี้เนาะหนานุ่ม นะด้านบนหนาเป็นพิเศษแล้วก็ด้านล่างเป็นผ้าแบบเดียวกับ upper upper เป็นกี่ชั้นเนี่ยเดี๋ยวผมดูนิดนึง upper เป็น2ชั้นนะฮะมีด้านในเป็น รูพรุน นะครับเพื่อความนุ่มนวลนะเพราะว่าตัวนี้มันจะแบบ มันก็นุ่มนะแต่ว่ามันมี เรียกว่าอะไรมันมีพื้นผิวที่มันขรุขระถ้าเวลาถูกับเท้ามันจะรู้สึก มันก็จะรู้สึกเป็นเม็ดๆนะเอามือถูมันก็จะเป็นเม็ดๆอารมณ์ประมาณนี้ ยาง เอาโซเต็มมาก ถ้าดูกับน้ำหนักไม่ใช่ดูน้ำหนักกับทรงรองเท้าขนาดรองเท้าและยางที่เต็มขนาดนี้ผมว่า ทำมาได้ไม่น่าเกลียดนะตอนแรกผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้จะทะลุ400ไปเรียบร้อยนะก็ไม่ทะลุ ยาง Waffle Weave หนาเม็ด ก็ถือว่าเกาะยางรุ่นนี้ใช้ในรองเท้าหลายรุ่นเกาะดีนะแล้วก็ทนพอสมควรค่อนข้างหนาเลย ดอกที่ช่วงที่ดอกหนาที่สุดเดี๋ยวผมวัดให้นะ อยู่ที่ฮะจริงเหรอ ไม่มั้ง ไม่ถึงหรอกไม่ถึง3เกือบ3มิลลิเมตรนะเดี๋ยวผมเอาตรง3มิลลิเมตรก่อน หนารวม นะเกือบ3มิลถือว่าหนาอยู่นะครับ Air Zoom Air Zoom เขาบอกว่ามันต่อกันผมไม่แน่ใจไม่ต่อนะ เห็นชัดเลยว่าตรงนี้มีปลายที่เขารีดไว้ นี่ อันนี้คือตะเข็บ แล้วมีปลายรีดตรงนี้นะ ตรงนี้ ไหนเราลองทำแบบใน โฆษณาดูซิว่ามันจะสวยไหม ฟื้ สวยอยู่นะ ตึงตึงตึงนะกับ อ่ะนี่ต้องท่านี้ เป็นไงฮะ เจ๋งเลยนะ เห็นไหมอ่ะ อยากให้เห็นนะแบบเท่ดิ เล่นเหมือนเด็กๆเลย Zoom X เขาบอกว่ามันไม่เหมือนของ Vomero Plus และ Vomero 18 นี่ Zoom X บริเวณนี้ไม่มีสี ผมว่ามันเป็น อ๋อ มีสีนะ มีสี ตรงนี้ดูเป็นสีเหลืองเพราะว่าเขาทามานะ ตรงนี้เป็นสีครีม มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เนื้อเดียวกับชิ้นบนเนี่ยแหละ ตอนแรกนึกว่าเป็นคนละชิ้น เป็นชิ้นเดียวกัน รองเท้ามีรอยประกบบริเวณนี้เพื่อใส่ Air Zoom นั่นเองผ่า หนามาก เดี๋ยวดูซิว่าขอบรองเท้าสูงไหม ไม่สูงนะ แต่มีโดยรอบ พอกลางเท้าแทบไม่เหลือละ ด้านหน้าไม่มีนะ มีประมาณนี้ เนี่ย ประมาณปีกที่เราเห็นนี้นะ แล้วก็มันจบแค่บริเวณนี้ insole ล่ะ อย่าคิดมากกับคู่นี้นะ ผมว่าอันนี้เป็นรองเท้าแนว sneaker จริงๆ คู่แรกที่ผมซื้อนะ คือมันไม่ใช่รองเท้าวิ่งจริงจัง มันน่าจะเป็น แต่ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าเบนจอห์นสันใน IG เขาเอาไปซัดมาราธอนมา 2 ชั่วโมง 46 กับรองเท้าคู่นี้ insole เป็นแบบนี้นะ เป็นฟองน้ำนิ่มๆ ไม่หนามากนะครับ ด้านหน้าล่ะ อ่ะ ไหนๆก็ประมาณนี้ เหมือนพวก React Infinity อ่ะที่ใช้มานานแล้วก็คือแบบนี้นะ เขาก็ยังไม่ยอมเปลี่ยน เพราะว่า insole แบบนี้ให้ความนุ่มพอสมควรแล้วก็ไม่ยุบเยอะเท่า OrthoLite นะ มันยุบนุ่มพอดีพอดีนะ ไม่มีขอบมีปีกมากลางไม่คอดมาก แต่ก็ไม่ใช่รองเท้าที่ตรงมาเลยนะ เขายังทำทรงให้แบบมันดูเพรียวหน่อย ดูด้านบนประมาณนี้ ก็สวยดี อ่ะ บีบให้ดู นิ่ม ก็เหมือนประมาณ feel มันเหมือนอัลฟา1เหมือน Next 1นุ่มกว่า Next 2 อันนี้เราพยายามอธิบายให้รู้ feel กัน ตรงนี้มันแน่นๆอะไรก็ไม่รู้อะนะฮะบีบแล้วนะ เฮ้ยจ้าบีบง่ายนะท่าทางจะแบบนุ่มมาก คือแต่เนี้ยเราบีบได้แต่ขอบนะต้องเวลาเหยียบแล้วมันผมว่ามันจะน้อยลง ถ้าเหยียบจะติด Air Zoom ประมาณนี้ นี่ เห็นไหม เป็นไงรองเท้าคาร์บอนไอนะรองเท้าคู่นี้กลิ้งน่าจะกลิ้งพอสมควรแหละแต่ไม่ได้กลิ้งมากเพราะว่าจุดเชิดอยู่หน้า ball of foot นิดหนึ่งนะ toe spring ที่คุณโอ นะครับคู่จบไม่มีจริงบอกพูดมานะก็ toe spring ไม่เยอะ ประมาณเซนเดียวนะหน้าไม่ได้เหงียนคือเท้าเราจะไม่เหงียนขึ้นมากนะรองเท้าที่ toe spring เยอะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เท้าเราจะเหงียนขึ้นเยอะ แต่มุมตรงนี้ชันพอสมควรเพื่อเพิ่มความ คล่องตัวในความไหลนะถ้ารองเท้าคู่นี้เชิดน้อย มันอาจจะต้องใช้แรงเยอะนะครับเพราะรองเท้า ค่อนข้างหนาใหญ่ น้ำหนักอ่ะเดี๋ยววัดช่อก่อนวัดช่อ จิ้มตรงไหนแล้วเนี่ย ไม่เอาเป็นว่ารองเท้าคู่นี้ไม่นุ่มเท่าโปร4นะโปร4นุ่มกว่าอีก ไม่มีที่ให้กด เนี่ยตรงนี้ก็แข็งนะมันก็จะเป็นเอาสาระไม่ได้ตรงด้านข้างมันนุ่ม เดี๋ยวหาที่แป๊บหนึ่งนะ385 38 38นะอยู่ที่ประมาณ38ข้างหน้า37 37ถึง38ประมาณนี้ Air Zoom มันไม่ใสๆแบบอัลฟานะจะขุ่นๆนิดนึง แบบ โอ้โห ที่รองเท้างอไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเพราะว่า เอาโซมันเป็นแผ่นยาวแบบนี้นะครับเต็มยาวแบบนี้เลยมันจะรั้งไว้ไง นึกสภาพออกใช่ไหมมันเป็นของแข็งเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะดึงไว้ ท่านที่เจอรองเท้าที่ยางเต็มแบบนี้แล้วนั่งบ่นกันคือช่วงแรกต้องใช้ให้ยางมันคลายตัวก่อนรองเท้ามันถึงจะ ให้ตัวได้นะฮะแล้วก็นุ่มนุ่มขึ้นเพราะว่าการที่รั้งไว้แบบนี้จะทำให้รองเท้ารู้สึกแน่นกว่าปกตินิดนึง อ่ะบิดได้อยู่นะ โฟมเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับ โฟม Zoom X เจ้า อันนี้แต่ดูท่าแล้วก็คือก็เหมือน Zoom X ทั่วไปแหละคือกรุณาระมัดระวังกับมันนิดนึง งอไม่ได้จริงๆอ่ะดูส้นเท้า โครงส้นใหญ่มากตั้งแต่บริเวณนี้เลย นะ เต็ม มาถึงนี่เลย ท้ายแข็ง แข็งเลยนะครับ นวมหุ้มมา หนาเป็นรองเท้าที่นวมค่อนข้างแน่นแน่นมากนะแน่นผิดรองเท้าคู่อื่นที่ผมเคยมี เนี่ย พับได้อ่ะประมาณนี้นะก็ไม่ทะเลาะกับเอ็นร้อยหวายหรอกรองเท้านุ่มนวลขนาดนี้ ขาวขนาดนี้ Vomero เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย Maximum Cushioning นะอีกข้างหนึ่งเขียนว่า Run ข้างนี้เขียนว่า Vomero ไม่รู้จะหลุดหายแบบ Vomero 18 หรือเปล่าซึ่งหลุดหายหมดภายในครั้งเดียวในการวิ่งนะ โอเค ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะด้านหน้าเขาเขียนอะไรเนี่ย Vomero Premium สวยงามนะถูกใจ อ่ะ ต้องมีคนอยากให้ลองเลยอยู่แล้วแหละ ไม่ได้ใส่ถุงเท้า ไซส์เป็นยังไงบ้าง โอ้ เหลืออีกอย่างหนึ่งผมลืมเดี๋ยวผมวัดให้นะ ว่ารองเท้าคู่นี้หนาเท่าไหร่ โอ้โห รู้สึกสูงมาก เพราะตามสเปคคู่นี้คือ55มิลลิเมตร55มิลลิเมตรก็คือ2นิ้วกว่าๆนะครับ2นิ้ว ความมั่นคงผมรู้สึกเหมือนผมใส่ Prime X1 ถ้าทิ้งส้น นะอันนี้แต่ว่าเราไม่ได้รัดเชือกแน่นนะถ้ารัดเชือกแน่นอาการรองเท้าน่าจะดีขึ้นหน่อยเดี๋ยวผมลองดึงเชือกแน่นๆดู คล้ายๆ Prime X1 คือมีอาการล้มนอกนิดๆนะแต่ว่าไม่ได้ล้มน่าเกลียดเท่า Prime X1 Prime X1 คือเวลาเดินจะรู้สึกชัดกว่า มีความนุ่ม แล้วก็กลิ้ง นะน่าจะทิ่มๆหน่อยน่าจะทิ่มไม่ถึงกับกลิ้งนะฮะ ไหลอ่ะไหลเดี๋ยวเราขยับเท้าดีๆก่อน ไหลไปข้างหน้าดีนะครับแล้วก็มันนุ่มอ่ะมัน มันนุ่มแปลกๆดีอารมณ์มันแปลกมากมันหยุ่น มันไม่ได้หยุ่นแบบโฟมด้วยเพราะว่ามันมีแอร์อยู่ข้างใต้นะมันก็จะแปลกๆหน่อยแล้วอันนี้แอร์มันปกติรองเท้า Nike Air ทั่วไปเนี่ย มันไม่ค่อยปลิ้นออกมาข้างนอกแบบนี้เขาจะเอาแอร์ไว้ข้างในอันนี้คือ เขาเอาไว้ด้านนอกโผล่มาเลยมันก็จะมี พูดกันจริงๆนะมันจะมีความแบบ อย่างเงี้ยโครงเคลงโครงเคลงแบบนี้นิดหนึ่งไม่ได้น่าเกลียด ณตอนนี้ที่ไม่ใส่ถุงเท้า รองเท้าเหลือหน้า2มิลลิเมตร นะ2มิลลิเมตรนิดๆโป้งกับอีก2มิลลิเมตรนี่คือเราถอยสุดแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าใส่ตรงไซส์ได้สำหรับรองเท้าคู่นี้ กระชับนะหน้าไม่อึดอัดมากแต่ก็ไม่ใช่รองเท้าหน้ากว้างจ๋า toe box สูงนะครับ อ่ะทีนี้เรามาวัดความสูงกันดีกว่า ตายแล้ว จริงเหรอ58สูงกว่าพามเอกนะ58ถ้าตามสเปค55พอไซส์ผมซัดไป58เลย ด้านหน้า49เดี๋ยวด้านหลังอีกทีได้ไหม58 49 drop 9ตามสเปคเขาบอก drop 10นะถือว่าวัดได้ใกล้เคียง เดี๋ยวไปลองวิ่งดู นะ เรียกว่าอะไรพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนขาพักผ่อนเท้าน่าจะเป็นรองเท้าพักผ่อนที่ดีแล้วก็เป็น sneaker ที่ไปเดินเที่ยวสวยแต่ว่าคนที่ซุ่มซ่ามอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะสำหรับ Nike Vomero Premium ผมคาใจมากที่เบนจอห์นสันวิ่ง2ชั่วโมง46กับรองเท้าคู่นี้โหดจริงทั้งคนและรองเท้ามันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับรองเท้าใหม่ๆ กับมนุษย์ตะขาบ สวัสดีครับ